สวัสดีครับมาต่อกันนะครับกับผมบวรช่างเลี่ยมพระ EP ที่ 9 นะครับ EP นี้จะเป็นการกดฝาหลังนะเพื่อนๆ ก็เราก็พลิกบล็อกนะครับเอาบล็อกด้านหลังขึ้นนะครับแล้วเราก็พลิก ตัวของตัวผู้เอาด้านหลังขึ้นแล้วก็ตัวเมียก็เอาด้านหลังขึ้นเหมือนกันนะครับพลิกบล็อกนะครับ หลังกดหลังหน้ากดหน้านะครับจะได้ไม่งงเนาะโอเค อันนี้ก็ทำการเตรียมการเรียบร้อยนะครับพลิกนะครับพลิกกลับเรียบร้อยบล็อกตัวผู้ทีนี้บล็อกตัวเมียแล้วก็เช็คนะครับเช็คดูอันไหนฝั่งข้างหน้าข้างหลังนะครับโอเคเราก็เช็คดูเมื่อเช็คแล้วทีนี้เราก็เตรียมนะครับเตรียมการ ครับตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยมือซ้ายจับบล็อกตัวเมียแล้วก็มือขวาก็กำลังปิ้งพลาสติกอยู่นะครับ ก็ปิ้งพลาสติก เมื่อพลาสติกได้ที่แล้วนะครับก็ทำการวางลงที่บล็อกนะครับวางลงที่บล็อกแล้วก็ใช้บล็อกกดนะครับบล็อกตัวเมียกดเล็งนะครับเล็งโอเคเล็งเสร็จปุ๊บกดแอร์ปั๊ม แอร์ปั๊มเสร็จเอา ตัวหนีบหนีบด้านขวาสเต็ป ต่อมาหนีบด้านซ้าย ครับโอเคแล้วก็เอาตัวหนีบอีกตัวหนึ่งมาหนีบด้านหลังนะครับ หนีบด้านหลังหนีบยังไงก็ได้ให้มันอยู่โอเคแค่นี้ก็ปล่อยได้นะครับรอประมาณครึ่งนาทีนะครับหรือ สัก20วิ15วิก็ได้นะครับเพื่อ เวลาฝานะครับ มันนูนเสร็จแล้วนะครับมันเริ่มเย็นตัวแล้วมันจะไม่นูนใช่ไหมทีนี้ก็เหลือแต่รอเย็นแล้วก็สามารถเปิดพัดลมได้นะครับสามารถเปิดพัดลมได้เพื่อเร่งความเย็นปกติเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันเย็นไวใช่ไหมแล้วก็เปิดพัดลมก็ได้ส่วนตัวผมเปิดพัดลมนะครับเปิดพัดลม ก็เปิดพัดลมเตรียมไว้ให้มันเย็นนะครับให้มันเย็นไวๆนะครับเราจะได้ออกมา ไวๆนะครับ ลมต้องไม่ออกนะครับต้องไม่มีซื้อมีซาร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะ เหมือนมันไม่ค่อยเรียบนะครับเหมือนมันไม่ค่อยเรียบถ้าลมไม่ออกเนี่ยถือว่าแจ๋วผมบอกเลยว่าแจ๋วนะครับ แล้วก็มือเช็คดูนะครับเอามือเช็คดูว่าเย็นหรือยังนะครับได้ที่หรือยังนะครับ ดูเอามือเช็คดูถ้าเกิดว่ายังไม่เย็นนะครับเราก็รอต่อไปนะครับรอต่อไป เช็คดูอีกทีนึงครับ เช็คดูอีกทีนึง โอเคถ้าเย็นแล้วนะครับถ้าเย็นแล้วก็ทำการเอามือกด นะครับกดฝานะครับกดบล็อกตัวเมียไว้แล้วก็ทำการคลายนะครับคลายตัวหนีบนะครับค่อยๆคลายตัวหนีบแล้วก็ ดูนะครับดูบล็อกเราเลยนะครับเมื่อเรากดมาเสร็จเราเช็คเลยนะครับว่า กดโอเคไหมนะครับขอบด้านข้างด้านซ้ายขวาบนล่างนะครับโอเคไหมมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าตรงมุมนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีปัญหาโอเคแล้วว่าไม่มีปัญหาแล้วนะเราก็ทำการตัดแต่งได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆเอากรรไกรเล็ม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 ไปนะครับตามทรงนะครับแต่งตามทรงเล็มเล็มไปเลยนะครับ